สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stylechonneeh กับกุ้งกิ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ก็ช่วงต้นเดือนแล้วเนาะก็กลับมาพบกับวิดีโอ Favorite นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น Favorite ประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองใช่ไหมกุ้งกิ้งไม่ได้ ตกเดือนไหนไปใช่ไหม ไม่เป็นไร <laughs> ก็วันนี้จะมาทำ favorite ของเดือนสิงหากันนะจ๊ะหวังว่าทุกๆคนจะรอคอยคลิปนี้กันอยู่เนาะยังไงก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะก็มีอะไรที่ชื่นชอบอยู่ คือใช้อะไรเก่าๆอยู่นะคะก็เลยแบบว่าบางอย่างก็อาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาแล้วก็ <laughs> แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่หยิบใช้เรื่อยๆเนาะอย่างแรกนะคะขอหยิบยกตัวนี้เอาพูดถึง เป็น Beautelush dd Cream นั่นเองค่ะสี Aura Look นะหรือว่าสีเขียวนั่นเองตัวนี้นะคะ คือคงได้ทราบกันอยู่แล้วว่าส่วนตัวเนี่ยกุ้งกิ้งชอบเจ้า Beautelush dd cream มากๆเลยก็มีครบทุกสีเลยนะคะตอนนี้ทั้ง4สีเลยแต่ว่าที่เดือนนี้ชอบเดือนที่ผ่านมานี้ชอบเจ้าตัวนี้ก็เพราะว่า Is anyone screaming outside? <laughs> คือ กุ้งกิ้งใช้ผสมกับพวกรองพื้นที่กุ้งกิ้งมีนะคะส่วนใหญ่รองพื้นที่กุ้งกิ้งซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่าเฉดมันจะเข้มกว่าหน้ากุ้งกิ้งนิดนึงก็เลยอยากจะ drop สีลงมาให้มันดูสว่างขึ้นหน่อยนะคะกุ้งกิ้งก็จะผสมกับเจ้า DD ครีมตัวนี้ซึ่งมันทำให้ texture ที่ออกมาเนี่ยนะคะ texture ของรองพื้นเนี่ยดูเนียนเรียบแล้วก็ทำให้สีเนี่ยอ่อนลงมาแบบเข้ากับสีผิวกุ้งกิ้งมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยชื่นชอบตัวนี้เนาะสีอื่นๆก็ยังชอบอยู่นะ ไปที่ตัวไหนกันต่อ มีตัวนี้เป็นของใหม่นะคะเข้ามาใหม่ในกลุ่มเป็นตัวนี้เลยจึงเป็น Physicians Formula นะคะ Mineral Wear Talc Free Mineral Face Powder นะคะสี Creamy Natural คือตัวนี้เป็นแป้งชนิด Mineral Wear ค่ะของ Physicians Formula นั่นเองคือตัวนี้ชอบมากเลยคือตอนแรกอะคุณกี้ศึกษานะคะว่า Physicians Formula ตัวไหนเนี่ยเขาเป็นที่โด่งดังเป็นที่ชื่นชอบฮิตของพวกเราบรรดากูรูฝั่งเมืองนอกนะคะก็ปรากฏว่าได้ยินเกี่ยวกับแป้งตัวนี้มาเยอะเลยก็เลยสนใจอยากจะลองดูนะคะก็ทางแบรนด์ส่งมาให้ คือสีที่เขาเลือกมาให้คือ Creamy Natural นะคะจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาจะมีหลายเฉดสีให้เลือกนิดนึงเนาะใครสนใจก็สามารถไปเลือกเฉดสีกันดูได้คือทางแบรนด์นะเลือกเฉดมาให้ตรงกับผิวกุ้งกิ้งมากๆเลยนะคะคือจริงๆแล้วมันเป็นแป้งชนิด mineral เขาบอกตามที่อ่านมานะเขาบอกว่าให้การปกปิดแบบปานกลางแต่พอกุ้งกิ้งไปดู รีวิวฝั่งเมืองนอกเขาเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นรองพื้นแบบเหมือนแป้งรองพื้นอะ เท่าที่ดูจากเมืองนอกอะนะไอ้เจ้าตัว mineral wear powder ตัวเนี้ยคือ เมืองนอกเขาจะบอกว่าแบบให้การปกปิดแบบ full coverage เลยก็เลยไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันจากข้อมูลทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็น medium coverage เนาะส่วนตัวใช้เขาก็ให้ medium coverage นะคะ แล้วที่ชอบเพราะอะไรคือจะบอกว่าเนื้อแป้งอะคือเวลาทาไปแล้วอะน่าจะแบบนวลละเอียดมากเลยนะคะคือมันให้ finishing ที่ดูแบบผิวดู smooth ดูเนียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางวันที่กุ้งกิ้งขี้เกียจแต่งหน้านะคะแบบว่าอยากจะใสๆออกไปนอกบ้านแต่ว่าไม่อยากดูโทรมจนเกินไปก็เลยจะใช้เจ้าแป้งตัวเนี้ยอย่างเดียวในการแต่งหน้าในการลงเพื่อให้หนังหน้ามันดูดีขึ้นนะคะแล้วปรากฏว่าพอใช้ตัวนี้เอ้ยหนังหน้ามันดูดีอ่ะคือผิวหน้าดูเนียนเรียบสม่ำเสมอมากขึ้นหน้าดูนวลเนียนผ่องขึ้นอ่ะแล้วก็คือแบบชอบเลยมันดูไม่หนาไม่หนักอะนะคะปกปิดได้ในระดับปานกลางเนี่ยชอบเลยใครที่แบบโอเคหน้าไม่มีปัญหาผิวนะหน้าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วอยากจะโอเคอยากจะใช้แป้งสักตัวที่ช่วยเรื่องการปกปิดเล็กน้อยนะแล้วก็ทำให้หน้าดูผิวหน้าดูดีขึ้นอ่ะตัวนี้แนะนำนะคะชอบเลยนะแพคเกจจิ้งสีเทาๆแบบนี้ชอบจริงๆคือชอบเลยยังอยู่ที่ Physicians Formula นะ เมื่อรอบที่แล้วก็ชอบนะคะ blush ของ Physicians Formula ไปตัวหนึ่งเหมือนกันเป็น Nude Wear เนาะและอันนี้ก็ได้มาใหม่นะคะเป็น Happy Booster นะคะ Glow and Mood Boosting Blush สีที่มีก็คือสี Natural นะคะดูสิ ก่อนอื่นเลย Packaging นะคะ Packaging คือ oh my goodness สวยมากๆ Packaging แบบฆ่าพี่เถอะแบบ แค่ Packaging ก็ชนะแล้วนะน่ารักจูบุมากๆนะและที่สำคัญนะคะคืออันนี้มันเหมือนเป็นกิมมิคของแบรนด์เขาเลยนะคือผลิตภัณฑ์บางตัวของ Physicians Formula เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมเพื่อ มันจะกระตุ้นเอนโดรฟินเวลาเราใช้งานเหมือนมันจะ หลั่งเอนโดรฟินในสมองทำให้เรามีความสุขเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขาบอกเป็น Happy Booster นะคะรุ่นนี้ มันมีกลิ่นหอมมาซึ่งกิ้งอ่านดูแล้วเขาบอกว่าไม่ใช้น้ำหอมนะกิ้งไม่รู้ว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรทำให้ผลิตภัณฑ์เขาหอมแต่มันหอมจริงๆคือแบบมันไม่ได้กลิ่นแรงนะคะมันจะมีกลิ่นอ่อนๆเนาะคือจะสังเกตได้ว่าในตลับเนี่ยนะมันจะมีหลายสีใช่ไหมแล้วเราก็ปัดรวมกันวนรวมกันนี้ มันจะเป็นสีที่ไม่เข้มมากสีอย่างที่บอกค่ะเป็น natural เนาะก็คืออ่อนๆปัดได้แบบไม่เข้มมากอะทำให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะมีระเรื่อ มีประกายเล็กๆนิดเดียวแบบเล็กมากๆนะคะสีธรรมชาติมีประกายทำให้หน้าดูสดใสขึ้นที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเร่งเอนโดฟินอย่างที่เขาบอกว่าเป็น happy booster จริงๆคือกลิ่นเขาจะเหมือนกับคล้ายๆนะคล้ายๆกับรองพื้น Bourjois Healthy Mix Foundation ที่มีชอบอย่างที่บอกคือชอบกลิ่นอันนั้นมากแต่กลิ่นมันจะไม่แรงขนาดนั้นนะคะมันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆคือชอบมากๆเลยค่ะต่อไปก็นี่มีตัวนี้ไม่รู้เคยพูดถึงหรือยังนะคะแต่คือไม่แน่ใจอ่ะก็เลยเอามาพูดให้ฟังอีกรอบด้วยกันว่าเป็น ตัวนี้นะเป็นมาสคาร่าของ Revlon ค่ะเป็นมาสคาร่า Bold Lacquer by Glow Luscious นะคะฟ้าๆแบบนี้ก็เป็นมาสคาร่าค่ะหัวพองๆแบบนี้คือใช้ที่ชอบเพราะว่าปัดแค่รอบเดียวนะขนตาก็พองหนาแล้วก็กันน้ำงอนยาวนานตลอดวันนะกันน้ำดีมากคือชอบมากโอเคชอบนะคะยังอยู่ที่ขนตาอยู่นะคะกุ้งกิ้งจริงๆกุ้งกิ้งซื้อเจ้าตัวนี้มานานแล้วแล้วก็คือกุ้งกิ้งไม่ค่อยติดขนตาแต่ว่าหลังๆนี้ก็คือมีงานต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดขนตามากขึ้นแล้วปรากฏว่าก็เจอเจ้าตัวนี้ในกลุ่มนะคะลืมไปเลยว่ามีเขาอยู่แล้วกุ้งกิ้งอ่ะเป็นประเภทที่ว่าไม่ชอบขนตาที่เป็นซี่ๆแบบที่มันแหลมๆเป็นซี่ๆมันดูไม่ธรรมชาติชอบขนตาที่มันดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบเนี้ยอะให้ดู แนวขนดูลักษณะขนตานะคะอันนี้แบบเป็นธรรมชาติมากคือชอบมากติดแล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆแต่ก็ยังมีลูกเล่นทำให้เราดูมีขนตาปลอมอยู่นะคะก็เลยชอบตัวนี้มันคือขนตาไต้หวัน นางเขียนว่าไต้หวันนะคะ specialized made by hand made by hand entirely อุ้ย คือเป็นขนตาที่ทำจากมือทั้งอันเลยนะคะคือมันเป็นขนตาที่หาได้ตามตลาดนัดอะอันเนี้ยยี่ห้อไต้หวันนะเบอร์ไม่รู้ใช่เบอร์มันหรือเปล่าที่ติดอยู่ตรงนี้นะคือ นะ1069ไม่รู้ใช่เบอร์หรือเปล่าแต่ว่าชอบมากนะคะถ้าเกิดร้านไหนนะใครเปิดร้านขายอีขนตาแบบนี้แล้วมีเบอร์แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะติดต่อมานะเดี๋ยวจะซื้อโอเคไหม <laughs> ชอบต่อนะคะยังมีตัวที่ชอบอยู่ยังขนตาอยู่ กาวติดขนตาปลอมนะคะของ Cosluxe นั่นเองคือตัวนี้คือกาวติดขนตาปลอมของกิ้งอันเก่ามันหมดกุ้งกิ้งก็เลยมองหาอันใหม่ที่ราคามันไม่สูงขนาดนั้นนะคะอันนี้น่าจะอยู่ที่200กว่าบาทไม่ก็ไม่ถึง200จำไม่ได้นะแต่ว่าคือทนมากๆคือมันดีมากๆคือมันใช้ง่ายเป็นหัวแบบพู่กันจิ้มจิ้มแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ง่ายติดทนงานอยู่พอสมควรคือแบบว่ามันเป็นปกติที่บริเวณหัวตาของเรามันจะหลุดเพราะว่ามันแบบเวลาเราตาเนี่ยมันก็กระแทกกับมันก็ขูดกับหนังตาใช่ไหมมันก็หลุดง่ายอยู่แล้วอันนั้นเป็นเรื่องปกติจะติดยี่ห้อไหนก็หลุดเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าเอาจริงกุ้งกิ้งลองกับขนตาในรูปแบบที่ว่ามันติดแค่หางตาก็คือมันจะไม่มาชนไม่มาโดนกับหนังตรงนี้เลยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันอยู่ได้นานมากนานขนาดไหนรู้ไหมคือนานขนาดที่ว่า อีฉันนี่นะคะไปแบบว่าไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนอีฉันก็แบบอาบน้ำแบบว่าโดยที่ ไม่ได้ถอดขนตา <laughs> แล้วก็ตื่นมาขนตายังอยู่ โอ้ my god แบบเปียกไปแล้วแต่ขนตายังอยู่นะคะก็เลยแบบว่าการติดขนตายี่ห้อนี้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบนะราคาไม่แพงด้วยราคาไม่แพงจริงไปหาดูนะใช้ดี ยังอยู่ที่ตานะคะเป็นตัวนี้ดึง Revlon Photo Ready สี bohemian นะคะเป็น Eyeshadow คือไปหยิบออกมาใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเป็นรู้สึกว่าเป็น palette ที่แบบใช้ได้ง่ายๆไม่รวมสีฟ้านะสีฟ้าอาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ว่าสีอื่นๆอย่างเช่นสีชมพูสีน้ำตาลตรงนี้แล้วก็สีทองที่เป็น primer ข้างล่างนี่คือแบบว่าใช้ได้ทุกวันนะแบบว่าวันไหนรีบๆหยิบ palette นี้ palette เดียวก็เอาอยู่นะวันนี้ก็ใช้แต่งเนี่ย ใช้แค่ palette เดียว นะชอบเม็ดสีดีแน่นดีนะคะแล้วก็ติดทนนานด้วยชอบชอบหาง่ายใน drugstore ทั่วไป นะคะเข้าสู่หมวดบำรุงร่างกายกันบ้างนะอ่ะอย่างแรกนะคะเป็นหมวดบำรุงผมเนาะตัวนี้เลย เป็นLolane Pixel Professional Optimum Care Rejuvenating Oil Serum นะคะตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผมนั่นเองถ้าใครได้ดูคลิปย้อมผมด้วยตนเองของกิ้งไปนะคะจะเห็นว่านี้ใช้ตัวนี้คือได้มาใช้แล้วคือรู้สึกดีมากอะ่ะมันเป็นเซรั่มที่เวลาเราเนี่ยใช้กับปลายผมแล้วผมที่มันเสียแห้งๆอ่ะมันสภาพดีขึ้นเยอะเลยนะคะคือมันนุ่มขึ้นผมมันนุ่มขึ้นแล้วก็ใช้ได้ทั้งในขณะที่ผมเปียกแล้วกุ้งกิ้งลองใช้ในขณะที่ผมแห้งด้วยนะคือไม่มีปัญหาแบบมันไม่ทำให้ผมจับกันเป็นกีบเป็นก้อน คือขนาดผมแห้งแล้วก็ชโลมเจ้านี่ลงไปเพื่อจัดแต่งทรงเพื่อ dry เพื่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้ <laughs> ก็ไม่ทำให้แบบบางทีออยบางตัวหรือเซรั่มบางตัวใช้ไปมันจะมันๆแล้วมันจะจับจีบกันนะถ้าเวลาเราใช้ตอนผมแห้งอะแบบเหมือนบางตัวใช้ได้แค่ตอนผมเปียกเท่านั้น แต่ตัวเนี้ยคือใช้ตอนผมแห้งก็ได้ด้วยคือชอบนะ ผมก็ดูดีเลยอ่ะมาที่ตัวสุดท้ายกันนะคะเป็นตัวนี้ ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะแต่ว่าบางคนถ้าติดตามเครื่องสำอางในโลกออนไลน์ก็อาจจะรู้จักกันนะคะมันคือน้ำมันม้ายี่ห้อ Guerisson นะคะ 9 Complex นั่นเองมันคือน้ำครีมน้ำมันม้า จากประเทศโคเรียนะคะชอบมากเลยเพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วผิวชุ่มชื่นดีนะคะรู้สึกว่าหนังหน้าแข็งแรงแบบว่า หน้าชุ่มชื่น แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากุ้งกิ้งใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวอยู่สักพักหนึ่งอะหนังหน้าก็ไม่แย่ไม่เลวร้ายนะคะก็ชื่นชอบเลยเขาบอกว่ามันให้ความชุ่มชื่นนานถึง70กว่าชั่วโมงเลยอะกุ้งกิ้งว่ามันให้ความชุ่มชื่นจริงๆนะกุ้งกิ้งไม่เคยเปิดดูรีวิวของคนอื่นเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าสรรพคุณอื่นๆมีอะไรอีกบ้างแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาชื่นชอบกันที่อะไรนะแต่ส่วนตัวที่กุ้งกิ้งใช้คือกุ้งกิ้งเห็นผลถึงความชุ่มชื่นแล้วก็ผิวหน้าดูแบบแข็งแรงดีอ่ะ แต่กุ้งกิ้งหยุดใช้ไปสักพักหนึ่งนะสิวขึ้นไม่รู้อาจจะแบบช่วงหลังใช้หน้าโซแบบไม่รักษาหนังหน้าไม่ดูแลไม่ทาครีมมันนะคะก็เลยมีสิวขึ้น <laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหมสิวขึ้น ก็เดี๋ยวจะลองใช้อย่างต่อเนื่องดูนะคะแต่ว่าใช้ได้3สัปดาห์3สัปดาห์เดือนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคือถือว่าโอเคมากๆเลยน่าจะหมดแล้วนะคะจริงๆก็มีของเล่นใหม่ๆที่ได้จับได้ลองเล่นแต่เพียงแต่ว่าใช้อาจจะใช้ได้ไปแค่นิดเดียวอ่ะก็เลยยังไม่กล้าเอามาพูดเอามาบอกเล่ากันนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณกิงได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆแล้วก็ชอบจริงๆก็จะเอามาพูดให้ฟังกันอย่างเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ละกันหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะแล้วก็สมกับการรอคอยสำหรับวันนี้กุ้งกิ้งไปแล้วนะคะฝากด้วยคลิปนี้อย่าลืมนะคะติดตามคลิปต่อไปที่จะออกมาด้วยวันนี้ก็ไปแล้วแต่เพียงเท่านี้นะคะไม่ต้องเสียใจที่คลิปมันอาจจะไม่ยาวมากเพราะว่าก็ใช้แต่อะไรเดิมๆใช้แต่อะไรเก่าๆอะไรบางอย่างเขาส่งมาให้ก็ยังจะไม่อยากใช้ยังไม่อยากจะใช้เพราะว่าอะไรที่มันมีอยู่มันก็เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยค่อยค่อยทยอยใช้ไปละกันเนาะ วันนี้พูดไวมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าไปแล้วฝากไว้ด้วยอย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์แฟนเพจแล้วก็ follow Instagram กันด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะกด subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปเลยบ๊ายบาย